พระคุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ทั้งสองท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง คณะครูนะครับคณะกรรมการสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา พ่อค้าสถานี ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ มากับสายฝนครับ ตื่นเช้ามาที่ขอนแก่น ฝนตกหนัก เช้าผมกับในอำเภอบ้านไผ่มีภารกิจต้องตื่นตอน ตีห้ากว่า เพื่อไปปฏิบัติภารกิจในเขต ตัวเมือง ก็ยังหนักใจอยู่ว่าตกหนักขนาดนี้จะมีปัญหา น้ำท่วมในพื้นที่ไหน แล้วก็ห่วงมาถึงงาน นะฮะ วางศิลาฤกษ์ของพระพุทธรูป สงสัยจะอยู่กลางแจ้ง ฝนจะตกหนักจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรก็ห่วง แต่เมื่อ ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็คลี่คลาย นะครับ ฝนก็เบาลง แต่พอมาถึงอาคารนี้ก็โอ้ มีใต้ถุนอาคาร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะทำพิธีได้ ยังนึกภาพไม่ออกตอนมา ถ้าเป็นอาคารที่ไม่มีใต้ถุนนะ ก็คงจะต้องกางเต็นท์อยู่หน้าอาคารก็คงจะแบบ แขกก็คงจะลำบาก พอมานี่ก็รู้สึกเบาใจนะ ก็เป็นการออกแบบที่ มี การวางแผนไว้อย่างดี อาคารนี้จะได้ใช้ประโยชน์ผมเข้าใจว่าจะได้ให้เด็กได้มีการทำกิจกรรมหรือประชุม ย่อยๆได้อาจจะไม่ย่อยนะผมว่าถ้าเด็ก ถ้านั่งเบียดกันได้เป็นพันคน ก็จะเกิดประโยชน์ ในการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดี ทุกวันนี้เนี่ย สถานศึกษาต่างๆก็จะมีปัญหา ในเรื่องของเด็ก ต้องยอมรับว่า ประชากรเกิดน้อยกว่า คนที่ เสียชีวิต ฉะนั้นจำนวนประชากรในวัยเรียนก็จะลดลง สถานศึกษาหลายแห่งก็ปิดตัวลง ยุบแล้วก็รวม แต่สถานศึกษาที่อยู่ในเขตตัวเมืองเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อย เหมือนกับสถานศึกษาแม่เหล็กนะ ฉะนั้น ก็จะมีเด็กจากสถานศึกษา ในชุมชนในหมู่บ้านอื่นเนี่ย มุ่งเป้า อยากเข้ามาเรียน ตรงนี้ก็ต้องมีการวางแผนแต่ถามว่า เสียหายไหม ในการที่จะมาเรียนโรงเรียนใหญ่ๆในตัวอำเภอไม่เสียหายครับ ในอดีตที่เรามีสถานศึกษาในหมู่บ้านนั้นเนื่องจากว่าการคมนาคมสัญจร ลำบาก ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยแทบจะไม่มีรถยนต์ นะก็ต้องใช้วิธีเรียนให้ใกล้ที่สุดไม่งั้นก็ไม่ดี แต่เมื่อ บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีการคมนาคมสะดวกสบายการค้นทางสะดวกสบาย นะครับ ก็สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนที่ มาเรียนรวมกัน นะครับเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ได้ ถ้าประชาชนมีความพร้อมแล้วก็สถานศึกษานั้นมีความพร้อม กลับเป็นข้อดีที่ดีนะครับ ที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนนั้นเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น นะ เด็กก็มีการแข่งขัน นะ แต่ถ้าเรียนกันห้องหนึ่งสิบคนบอกได้ที่เท่าไหร่ผมเลขตัวเดียว นะไม่เกิน ที่สิบหรอกเลขตัวเดียวเลขที่ลำดับที่มันไม่มีการแข่งขัน นะ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมที่ผมมองในเรื่องของการศึกษา นะครับฉะนั้น โรงเรียนบ้านไผ่ศึกษาที่เตรียมการสร้างอาคารนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ประเทศของเราต้องการในเรื่องของการศึกษาท่านสังเกตนะครับ หลายประเทศพยายามที่จะสร้างหอศึกษาสร้างมหาวิทยาลัย นะครับจัดการเรียนการสอนให้คนในประเทศนั้นมีความรู้มีการศึกษาที่ดีแล้วประเทศจะพัฒนาไปเอง แต่ถ้าประเทศใดก็แล้วแต่ที่ไม่สนใจในเรื่องของการศึกษา นะครับ นับวันก็จะถดถอยลง นะครับ แต่ถ้าเราไปเรียน อย่างประเทศอื่นๆต้องส่งบุตรหลานไปเรียนเหมือนกับบางประเทศที่นิยมส่งคนไปเรียน เราก็จะได้วัฒนธรรมของต่างประเทศเหมือนกัน รากเหง้า วัฒนธรรมวิถีชีวิต นะครับในเรื่องของความ เป็นครอบครัวความเป็นปึกแผ่นก็จะถดหายไปนะครับ นั้น ตรงนี้เป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับกับชาวอำเภอบ้านไผ่ ที่จะได้อาคารเรียนที่ มั่นคงแข็งแรง แล้วก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและขณะเดียวกันก็จะมีการ สร้างหอพระพุทธรูปนะ อยู่ที่ หน้าอาคารเรียนด้วยนะครับก็ จะเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา นะครับแล้วก็ให้เด็กนั้นได้ รู้จักของเราจิตใจ นะครับ การสอนในตำรานั้นวิชา พระพุทธศาสนานั้นสู้ของจริง ที่มีให้เห็นและปฏิบัติ อย่างแท้จริงเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดี อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมาในวันนี้ก็มีความห่วงใยหลายอย่างเรื่องสถานการณ์น้ำขอแถมให้สักนิดแต่ไม่ต้องห่วงครับท่านนายอำเภอบ้านไผ่ผมที่เป็นตัวประกัน นะครับมีอะไรก็นะครับบ้านไผ่เคยประสบปัญหา น้ำท่วมหนักอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนผมเป็นนายอำเภอพล นะ แต่คาดว่าคราวนี้คงจะไม่เกิดลักษณะเช่นนั้น นะครับก็ทางราชการท่านผู้ว่าการจังหวัดก็เป็นห่วงใย นะครับนั้นมีปัญหาตรงจุดไหนก็ แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งท่านนายอำเภอนะครับจะได้ส่งคนไปช่วยเหลือที่คายแล้วก็ยังมีสจอีกสองท่านนะครับที่มา ร่วมในงานนี้ก็จะดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่ส่วนเรื่องการศึกษาผมไม่กังวล นะครับ มีเขตพื้นที่การศึกษา นะครับคอยกำกับดูแลมีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมีคณะครู นะครับเราต้องมีเครือข่าย ภาคีเครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยเฉพาะพระคุณเจ้านะครับ พ่อเจ้าคณะอำเภอ นะครับผมเคารพและศรัทธา พระคุณเจ้าท่านมาตั้งแต่สมัยผมเป็นนายอำเภอ นะครับก็ยังระลึกถึงอยู่ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น ความโชคดีของผมได้มากราบท่านใน